พุทธเจ้าตรงนี้จะไม่มีใครมานั่งนะคะ ผู้หญิงเข้ามาจะมานั่งฝั่งนี้หันหน้าเข้าหาพระพุทธเจ้า ผู้ชายหันหน้าเข้าหาพระพุทธเจ้า เดี๋ยวก่อนพระพุทธเจ้าไปถือตาลปัตรหนูไปอยู่ในเขาคิชกูฏก่อน เมื่อการแสดงอ้าวพระอินทร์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 กับช้างเอราวัณ ใส่มงกุฎด้วยนะคะ พระอินทร์ใส่มงกุฎด้วยหัดขี่ช้างออกมาแล้วหนูก็ทำฟาดงวงฟาดงาหนูก็ขี่เข้ามา ขี่เข้ามาตรงกลางนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมบทของตัวเอง เริ่ม 4 5 3 5 4 3 2 1ในชมพูทวีปหนึ่งกำเนิดเกิดขึ้น ในที่นั่น มีพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสมณโคดมได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นอย่างชมพูทวีป พระองค์ได้บำเพ็ญทุกขกริยาอยู่ณดงคสิริ และได้ไปนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในใต้ต้นอภชนิโครธ พระนางสุชาดาได้มองเห็นพระพุทธเจ้าได้ถวายข้าวมัทุปายาส49 ก้อน หลังจากสมณโคดมได้ทรงทำภัตกิจการเสวยข้าวมัทุปายาส49 ก้อนทรงไปลอยถาดณแม่น้ำเนรัญชรา และได้เสี่ยงทายว่าพระองค์จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ไปนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในค่ำคืนนั้นเองพระองค์ได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์ก็ได้เดินทางไปที่รัฐอุตรประเทศเมืองสาวัตถี ที่นั่นนายอนาถบิณฑกเศรษฐีได้สร้างวัดเชตวันมหาวิหาร ตึงตึงไหนตาลปัตรหนูล่ะคะพระพุทธเจ้าขา เฮ้หนอจริงๆเลยเนาะป.6 นี่ เกินไปนะ เอาเร็วๆไม่ต้องกลัวตอนถือมา
แช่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 
อย่าเข้ามานะกำลังบรรยายนะ ขัดบทฉันหมดเลยลืมแล้วไปถึงไหนนะอำเภอสังขะแล้วมั้ง หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้มาสู่ยังวัดเชตวันมหาวิหาร ตึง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  และพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงเทศนาพระธรรมเทศนายกมือขึ้น ทรงเทศนาให้กับบุรุษทั้ง ท่านนั้นได้รับฟัง เกิดพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกพระอรหันต์มานั่งฝั่งทางนี้สองนั่งฝั่งทางนี้สามเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราต้องไปหาเก้าอี้มานะคะ นั่งอยู่บนเอาทีนี้เรานั่งไว้ก่อนนั่งลงไป ทีนี้ท่าของเราจะนั่งขัดสมาธิแล้วก็ทำมือเหมือนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ฮะอ่ะไหนอีกสองคนอยู่ไหนนะพระอรหันต์น่ะ พระอรหันต์อีกสองพระอรหันต์ห้าองค์นะ อาสีขาวมา ใครใส่ชุดสีขาว เจมส์เจมส์มาเธอพระอรหันต์เร็วมัวแต่เล่นปั้นลูกแก้วอยู่นั่นแหละ เอานั่งลงไป อ้าวพระอรหันต์ทำมือแบบไหนสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว เออมันไม่ใช่พญานาคเธอเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่พญานาค หันหน้าไปหาโยมค่ะนั่งห่างกันนะคะทีนี้เราต้องไปหาเก้าอี้มาห้าตัวแต่ละคนนะคะ เมื่อพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าท่านก็ได้เทศนาว่า อย่าหัวเราะกัน
การไม่ทำบาปทั้งปวง